แถลงข่าวคอนเสิร์ต 84 พรรษามหามงคล วันนี้ดิฉันพรหมพรยุวเวศรู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้ทำหน้าที่พิธีกรสำหรับงานแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ คอนเสิร์ต 84 พรรษามหามงคลนี้นะคะจัดโดยโครงการเทิดไท้องค์ราชันร่วมร้อยดวงใจถวายพ่อของแผ่นดินนะคะซึ่งโครงการนี้เนี่ยจัดขึ้นเนื่องจากว่าทุกท่านคงจะทราบดีว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีมหามิ่งมงคลค่ะปีพุทธศักราช 2554 ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราชาวไทยทุกคนท่านจะทรงมีพระชนมายุ 7 รอบหรือว่า 84 พรรษาเต็มนะคะซึ่งคอนเสิร์ต 84 พรรษาก็เรียกได้ว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจของหลายหน่วยงานนอกจากโครงการเทิดไท้องค์ราชันแล้วเนี่ยนะคะก็ยังได้รับความร่วมมือจากศิลปินดังๆมากมายที่จะมาร่วมขับกล่อมแล้วก็ถ่ายทอดบทเพลงเพราะๆซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะ
วัตถุประสงค์ที่ต้องการคือเมื่อเราจัดดนตรีเนี่ย ก็อยากจะเผยแพร่สิ่งที่เป็นอัจฉริยะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านได้ทรงพระราชนิพนธ์เพลงไว้ หลายเพลงนะฮะ ไม่เกือบ50เพลงเท่าที่ทราบเนี่ยหรืออาจจะมากกว่านั้นเพราะนั้น วันนั้นเนี่ยที่ศิลปินทุกท่านที่ขึ้นไปช่วยร้องเพลงเนี่ย ต้องร้องเพลงพระราชนิพนธ์หนึ่งเพลง นะฮะ แสดงให้เห็น เกี่ยวกับความสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรีชาสามารถ แล้วหลังจากที่ร้องเพลงพระราชนิพนธ์แล้วก็จะให้ร้องเพลงที่แต่ละคนถนัด ซึ่ง คอนเสิร์ตของเราในครั้งนี้เนี่ยที่มูลนิธิเทิดไท้องค์ราชันแต่เดิมเนี่ยเมื่อ เริ่มใน 2547 เนี่ยคอนเสิร์ตจะเป็นกลางแจ้ง แต่ในครั้งนี้ทั้ง 5 ครั้งเนี่ยจะจัดในร่มแล้วก็มีการขายบัตรนะ การขายบัตรนี้ก็เพื่อหาเงินรายได้มาช่วยเสริม ที่จะถวายเป็นการกุศลไปในครั้งนี้นะฮะ
นะคะเอาเริ่มจากชุดแรกก่อนค่ะศิลปินตัวแทนศิลปินแล้วก็ท่านประธานโครงการค่ะท่านชายหม่อมราชวงศ์ตรีอาคมกิติยากรนะคะ เดินหน้าคนละหนึ่งก้าวสั้นๆค่ะ แอบถ่ายด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะสนใจซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะเริ่มเปิดให้จองบัตรตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคมเป็นต้นไปค่ะ อันนี้เป็นศิลปินทั้งหมดด้านนี้เลยค่ะ ชิดๆกันเลย ค่ะ เอาละค่ะถ้าเรียบร้อยแล้วเซตต่อไปเรียนเชิญคุณศรีน้ำเพชรค่ะและมิสเตอร์อดิลอาจามีค่ะ Director and Co-Owner จากบริษัทโซเทคโอมานนะคะ เรียนเชิญถ่ายภาพบนเวทีค่ะ รบกวนขยับที่ให้กับ ผู้จัดงานของเรานิดนึงนะคะ คุณ พี่สีน้ำเพชรข้างโทษนะคะข้างพี่ชายแล้วก็พี่ชายข้างคุณสีน้ำเพชรได้ไหมคะ จะได้เก็บภาพได้หมดทุกท่านแล้วก็ซ้อนไหล่กันนิดนึงนะคะ มิสเตอร์อดิลอาจามีนะคะถือว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักสำหรับการจัดคอนเสิร์ต 84 พรรษามหามงคลในครั้งนี้ด้วยที่มาร่วมถ่ายภาพร่วมกับคุณชายบนเวทีนะคะ วันนี้ในช่วงสุดท้ายฉันก็ถือโอกาสกราบขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลามาร่วมในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต 84 พรรษามหามงคลในครั้งนี้ค่ะก็อย่าลืมนะคะช่วยกัน เป็นตัวแทนในการแพร่ภาพกระจายข่าวสำหรับงานดีๆงานการกุศลแบบนี้ซึ่งเราจะตระเวนจัดกันไปถึง 5 จังหวัดได้แก่หัวหินขอนแก่นชลบุรีกรุงเทพและเชียงใหม่ค่ะแล้วก็รายได้จะนำไปช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยทุกๆประเภทนะคะรวมถึงทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะแล้วก็พบกับศิลปินทั้ง 9 ท่านและ 9 บทเพลงพระราชนิพนธ์ได้ใน 5 จังหวัดดังที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะสำหรับที่กรุงเทพมหานครวันที่ 22 ตุลาคมโรงละครสยามนิรมิตนะคะซึ่งในวันนั้นก็จะพบกับเอิร์ธด้วยเช่นเดียวกันบัตรเริ่มขายตั้งแต่ 6 สิงหาคมเป็นต้นไป นะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาก็เตรียมจองบัตรกันได้ในราคา 999 บาทและบัตร VIP ที่มีอยู่จำนวนน้อยนิดนั่งหน้าติดเวทีเลยนะคะ 1,999 บาทค่ะ และวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีแห่งนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ อ๋อ ขอโทษนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนขออีกหนึ่งภาพ รบกวนศิลปิน ให้ ช่วยกันจัดนิดนึงนะคะ อันนี้เรียนเชิญคณะกรรมการการจัดงานด้วยนะคะ
พี่มายืนฝั่งนี้ก็ได้
ครบไหมคะ ครบกันไหมคะ
โอเคครับขออนุญาตกล้องนี้ได้ไหมครับโทษนะครับผม1 2
มองกล้อง
แล้วตอนนี้นะครับผม 1 2
สวยๆนะคะ
นะครับ1 2ไปครับ1 2โอเคครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วกราบขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะแล้วเจอกันนะคะกับคอนเสิร์ต 84 พรรษามหามงคลค่ะวันนี้หมดหน้าที่ของดิฉันแล้วสวัสดีค่ะ